บรรยากาศยามเช้าฟ้าครึ้มมากเลยเพื่อนๆวันนี้ฟ้าครึ้มมาก อยู่แถวชนบท ของภาคอีสานอีกแล้วเนาะวันนี้ ก็เป็นเช้าของวันที่ 12 เนาะ 12 กรกฎาคม อยู่ในช่วงเข้าพรรษาเนาะ เราพามาชมบรรยากาศ บ้านอยู่กลางทุ่งนาอีกแล้วเนาะ นี่ช่วงหน้าฝนเพื่อนๆมองไปรอบๆเป็นทุ่งนาสีเขียวเต็มไปหมดเลยเนาะ อยู่กับธรรมชาติเพื่อนๆปลูกทุกอย่าง รั้วไม้ไผ่เนาะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเพื่อนช่วงหน้าฝนเนาะ เรามาตอนช่วงแล้งแล้วแต่ว่าเรา เพิ่งได้มาอัปเดตบรรยากาศช่วงหน้าฝนวันนี้ให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ เจ้าของอยู่หรือเปล่าเนาะนี่ ปลูกมะเขือเนาะนี่ โอ้ปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกทุกอย่างเลยเพื่อน มองไปเห็นหลายอย่างมาก มีสระอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของบ้านเนาะ อยู่หนึ่งสระเนาะเพื่อน อันนี้ก็ น่าจะเป็นข้าวโพดมองไปเห็น ฝั่งนู้นก็มีข้าวโพดเหมือนกันเพื่อน มองไปไกลนิดหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มมากเพื่อนมองไม่ค่อยเห็น มีมะเขือกำลังออกดอกออกผลเต็มไปหมดเลย อยู่ง่ายๆเนาะ โอ้เสียงนกเนาะ เสียงธรรมชาติเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปชมข้างในเนาะ ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดมีฝักแล้วเพื่อนนี่ น่าจะหักเอาไปต้มได้แล้วประมาณนี้นี่ โอ้ ปลูกหลายอย่างเลยเนาะ อยู่ติดกับทุ่งนาเนาะตรงนี้ บริเวณรอบขอบสระก็ปลูกพืชหลายอย่างเนาะ มองจากภายนอกไปก็ยังเห็นเยอะเนาะ น่าจะมีข้างในน่าจะมีเยอะอยู่ มองจากนี้ไปก็จะเห็นหมู่บ้านนะเพื่อนเนาะหมู่บ้านอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเนาะ โอ้มะเขือสวยมากเลยนี่ มีลูกแล้วเพื่อนเต็มต้นเลย ตรงนี้เป็นเผือกเนาะนี่เป็นเผือก รอบๆก็จะเป็นบุกเนาะ ฝั่งนั้นมองไปเป็น หมากที่กินพลูเนาะ พลูกินหมากไม่ใช่หมาก <laughs> พลูกินหมากไม่ใช่หมากกินพลู ฝั่งนี้ก็พลูกินหมากเนาะนี่ พลูให้ขึ้นต้นมะม่วง อันนี้ขึ้นต้นมะม่วงเนาะ โอ้ธรรมชาติหมดเลย อันนี้ปลูกต้นตะขบไว้เพื่อเป็นร่มเงา ต้นตะขบเนาะปลูกไว้ให้เป็นร่มเงา ปลูกกล้วยเนาะ ฟ้าครึ้มมากเลยวันนี้เพื่อนๆช่วงฤดูฝนเนาะ เจน มะละกอรอบๆเป็นมะละกอเยอะมากเลย โอ้ยมองแล้วเป็นธรรมชาติเพื่อนอยู่กับธรรมชาติเนาะนี่ ได้ยินแต่เสียงนกเนาะ เดี๋ยวเราไปฝั่งทิศตะวันออกของบ้านเนาะ ลงไปก็จะเห็นทางเพื่อนเราเข้ามาข้างในแล้วเนาะตอนนี้ กฐินขอบสระมีกฐินด้วย โอ้ทำอะไร กินข้าวเช้าแล้วยัง ข้าวเช้าแล้วยัง สิบายเฮ้ย อ๋อไปกินข้าวที่งานบ่ อ๋อ หน้าลุงตัวนา ตัวห้อย อ๋อ คุณป้าอยู่คนเดียวเนาะคุณลุงไปงานศพในหมู่บ้านเพื่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนาเนาะหลายไร่อยู่เพื่อน ก็แบ่งที่นาไว้ทำนาบางส่วนแล้วก็ ทำที่ ปลูกบ้านแล้วก็ สวนรอบบ้านนิดหนึ่งเนาะ ข้าวโพดสูงมากเลยเพื่อน ประมาณ เกือบ2 เมตรหนูข้าวโพด <laughs> สูงจริงๆเนาะ มีฝักแล้วเพื่อนฝั่งนี้แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เก็บ ไปต้มได้แล้วอีกฝั่งนี้ กำลังจะออกฝักเนาะ ฝั่งนี้สวยกว่าเพื่อนนี่ โอ้ต้นสูงมากเลย ปลูกพริกด้วยเพื่อนกำลังเล็กอยู่ รอบๆขอบสระก็จะเป็นตะไคร้เนาะมีตะไคร้ ฝั่งนู้นมีเล้าไก่ อยู่เล็กๆเนาะหนูฝั่งนู้นฝั่งทิศตะวันออก แบ่งพื้นที่ได้พอดีเพื่อน ปลูกหลายอย่างมีกล้วยมีตะไคร้ ฝั่งนี้ก็มี มะเขือเทศเนาะนี่ อ๋อมีมะเขือเทศด้วย มีแมงลักนี่มีนางลักเนาะ โอ้ มีมะละกอกำลัง งอกต้นมะละกอกำลังงอกมาใหม่นี่ น่าจะเป็นต้นที่ร่วงลงมาแล้วก็งอกมาเนาะ ไม่ได้เอาเม็ดมาจากไหนเนาะน่าจะเป็นต้นเก่าที่ร่วงลงมาต้นสูงๆนั่นเพื่อนมองไป โอ้ ขาก็สูงมากเลยเพื่อนนี่ ขาสูงสูงเนาะ ขาก็เกือบ2 เมตรเหมือนกันสูงโอ้สวยมากเลยก็จะเป็นดินจอมปลวกเพื่อนปลูกพืชสวยมาก นี่ ข้าวโพดกับขานี่สูงเกือบพอๆกัน โอ้สวย วันนี้ฟ้าครึ้มมองไปมืดๆนิดหนึ่งเนาะ มะม่วงกำลังปลูกใหม่เนาะ ข้างๆก็จะปลูกกล้วยด้วย โอ้ต้นมะละกอเยอะเลย กำลังปลูกโอ้กำลังงอกมาใหม่ นี่ ข้างๆเนาะ มะเขือก็มีฝั่งนี้เพื่อนนี่มีมะเขือด้วย กำลังออกดอกออกผลเยอะมากเลย โอ้สวยเนาะ เป็นดินจอมปลวกเพื่อนปลูกพืชง่ายมาก สวยเนาะ โอ้สวย มะเขือสวยมากเลย อยู่กับธรรมชาติเพื่อนอยู่ไกลจากหมู่บ้านเนาะไกลจากผู้คน อยู่แบบ สบายๆเนาะ โอ้ยฝั่งนี้ข้าวโพดก็ออกฝักเยอะเลย แบ่งพื้นที่ได้ถูกมากเลยเพื่อน แบ่งได้ลงตัวเนาะตรงกลางเป็นสระเพื่อนฝั่งนี้ สระน้ำช่วงหน้าฝนน้ำก็เยอะอยู่เนาะมีบันไดลงไปตักน้ำ แต่หน้าฝนไม่ต้องรดน้ำเลยเจ้าของปลูกทิ้งไว้ก็ไม่ต้องรดน้ำเลย เราไม่อยากเดินไปฝั่งนู้นเพื่อน เพราะว่าเดินไปยากนิดนึงเพราะว่าพืชจะปลูกเยอะมากเลยแต่เดินได้อยู่เนาะ ข้างล่างก็จะมีแตงไทยมีแตงกวาด้วยเพื่อน อยู่ใต้ต้น มีข้าวโพดเนาะ ไก่ก็ปล่อยให้เดินเต็มที่แหละเพื่อน โอ้ไก่เดินหากินอยู่เนาะมองไปเห็น อยู่ใต้ต้นข้าวโพดอยู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนาของเจ้าของเหมือนกันเนาะ อันนี้ทำรั้วไว้ เพื่อเวลาหน้าแล้งวัวควายจะเข้ามาเนาะ สวยมากเลยเพื่อน โอ้ตะไคร้สวย เป็นบ้านอยู่ในทุ่งนาเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเนาะ มีทางเข้ามาถึงอยู่จากหมู่บ้าน ตรงนี้เป็นทางผ่านไปวัดเนาะ บรรยากาศดีมากเลย